สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แหม่มก็จะมาทำผักกาดดองผัดไข่นะคะ ค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผักกาดดองที่เราดองกันไปนะคะ ก็หั่นให้เล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบน้ำนะคะ บีบน้ำให้แห้ง ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นกระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมไทยนะคะ ใช้ตำนะคะ ตำถึงจะหอมนะคะ ใส่น้ำมันไป อันนี้มันเป็นน้ำมันหมูนะคะ แหม่มเจียวไว้ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราตำไปนะคะ แล้วก็ผัดให้หอม กระเทียมกระเทียมตำนี่เขาจะหอมง่ายนะคะ ก็ใส่ ผักกาดดองลงไปเลย ก็ผัดให้โดนไฟทั้งสองด้านนะคะ ให้มันสุกทั่วๆหน่อย ค่ะ เดี๋ยวก็ผัดไปให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ จริงๆแล้วผักกาดดองเขาเค็มอยู่แล้วก็ไม่อยากจะปรุงอะไรมากนะคะ มันจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย แล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเขาเค็มอยู่แล้ว ค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไป ถ้าใครชอบแบบไข่ละเอียดละเอียดก็คนๆไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบเป็นแพก็แซะแซะให้มันเป็นแพก็ได้ แล้วแต่เนาะ ทำยังไงก็ได้กินเองอะ ถ้าใครชอบแฉะหน่อยเติมน้ำนะ แต่ว่าแหม่มชอบแห้งๆแบบนี้แหละ อืม ได้แล้วผักกาดดองผัดไข่ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักกาดดองผัดไข่